สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้นำพระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วมาให้เพื่อนๆได้ดูและได้ศึกษาอีกองค์หนึ่งนะครับ พระหลวงปู่เผือกองค์นี้นะครับเป็นพระขุดสระนะครับ ขุดสระเล็กเป็นเนื้อชินนะครับเพื่อนๆ ปัจจุบันนะครับ ไม่ค่อยมีให้พบเห็นในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ส่วนมากจะเจอเจอที่เป็น พระหลวงปู่เผือกขุดสระเล็กหรือขุดสระใหญ่ที่เป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ที่มีมวลสารคล้ายๆกับพระสมเด็จนะครับแต่ วันนี้ที่ผมนำมานะครับเป็นพระหลวงปู่เผือกขุดสระเล็กนะครับ เป็นเนื้อ ชินนะครับเพื่อนๆซึ่ง หายากมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพระหลวงปู่เผือก ขุดสระเล็กที่เป็นเนื้อชิน จะสวยสดงดงามอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ได้เจอนะครับพระหลวงปู่เผือกนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับจุดแรกนะครับ เนื้อหานะครับก็คือเนื้อหาของ องค์พระนะครับว่ามีความเก่าหรือไม่นะครับเพื่อนๆ พระหลวงปู่เผือกอายุเป็นร้อยร้อยปีนะครับ ที่ท่านจัดสร้างไว้นะครับผ่านกาลเวลามาค่อนข้างนานนะครับ จะบ่งบอกถึงความเก่านะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ เนื้อหาของความเก่านะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับดูทรงพิมพ์นะครับ พระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ง่ายๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆได้เจอนะครับให้เพื่อนๆสังเกตวงแขนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุดสระเล็กหรือขุดสระใหญ่นะครับเพื่อนๆวงแขนท่านจะออกมีลักษณะเป็น รูปสี่เหลี่ยมนะครับให้เราสังเกตนะครับ เจ้าวงแขนท่านจะเป็นแบบนี้นะครับให้สังเกตได้เลยนะครับแล้ว ท่านจะนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับเขา เขาเรียกกันว่าขัดสมาธิเพชรนะครับก็คือ ขานะครับเขาจะไขว้กันนะครับ เหมือนกับ เหมือนกับเลขแปดนะครับถ้าเรามองง่ายๆนะครับขาตรงนี้นะครับ เหมือนกับเลขแปดนะครับ เขาจะเรียกว่าขัดสมาธิเพชรนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของพระ หลวงปู่เผือกนะครับรุ่นขุดสระนะครับ ให้สังเกตได้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับท่านจะนั่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆส่วนองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ ให้เราดูความเก่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ ความเก่าของเนื้อชิน อายุเป็นร้อยปีนะครับเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆดูเนื้อนะครับเนื้อของเนื้อชินเห็นไหมครับ จะมีความ เป็นธรรมชาติ เนื้อเก่าๆนะครับมีสีดำๆนะครับออกออกสีดำๆเข้มๆนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ ให้ดูนะครับ เนื้อหาของความเก่านะครับ องค์นี้สมบูรณ์นะครับเป็นพระเก็บนะครับไม่ค่อยได้ใช้ ความสมบูรณ์ขององค์นี้นะครับ ยังสมบูรณ์นะครับค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่มีการสึกหรือการ ชำรุดส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ เนื้อดูง่ายๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับสีดำๆจะออกดำๆแบบนี้ทั้งองค์เลยนะครับ แล้วจะมีคราบเห็นไหมครับ สีขาวๆนะครับปกคลุม ตรงนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ จะมีคราบเหมือนแป้งนะครับ ตรงนี้นะครับปกคลุม ตลอดองค์เลยนะครับมีสึกสลายไปบ้างนะครับ เห็นไหมครับ มีคราบขาวๆปกคลุมตามซอกลึกๆ แล้วมีความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับจะเป็นเม็ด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 ตะปุ่มตะป่ำนะครับคราบขาวๆอันนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับ ผ่านกาลเวลามานานนะครับ แล้วส่วน ส่วนร่องลึกๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับร่องแขนนะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าเป็นตารางสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็นร่องนะครับเป็นร่องระหว่างแขนนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีคราบขาวๆจับปกคลุมนะครับ และพื้นผิวนะครับจะมีหนาบ้างบางบ้างนะครับ สังเกตง่ายนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับบ่งบอกถึง อายุนะครับ อายุของพระ บริเวณใบหน้านะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับใบหน้าขององค์พระ แล้วจะมีเศียรนะครับเศียรจะเป็นหนาๆนะครับเป็นแท่งใหญ่ๆตรงนี้นะครับ มีลักษณะเป็นหนาๆนะครับแท่งใหญ่ๆขึ้นเศียรขึ้นมาตรงนี้นะครับ พระหลวงปู่เผือกนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับให้สังเกตได้นะครับเศียรของท่านไม่ว่าจะเป็นขุดสระนะครับเป็นเนื้อผงนะครับผงพุทธคุณหรือ เป็นเนื้อชินนะครับให้สังเกตเศียรตรงนี้ได้นะครับเศียรท่านจะเป็นแท่งใหญ่ๆจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วจะมี เปลวรัศมีนะครับที่ข้างๆตรงนี้องค์นี้จะขึ้นให้ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ แล้วจะมีคราบพวกนี้ปกคลุมนะครับ เส้นตรงนี้นะครับที่จะเป็นเส้นๆท่านจะขึ้นแบบนี้นะครับแต่ว่าองค์นี้มีคราบปกคลุมเลยมองยากนะครับด้านนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ จะมีเส้นรัศมีเหมือนกันนะครับตรงๆแต่จะมองยากนิดนึงเพราะมีคราบ ความเก่านะครับคราบกุขาวๆปกคลุมอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆจดจำนะครับดูง่ายๆเลยนะครับดูความเป็นธรรมชาติและความเก่านะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับ ให้ พระหลวงปู่เผือกรุ่นขุดสระนะครับที่เป็นเนื้อชินนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับในท้องตลาดให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ จะมีคราบนะครับ จะมีคราบขาวๆนะครับสีขาวๆแบบนี้นะครับ จับปกคลุม ทั่วองค์นะครับแต่ถ้าบางองค์ที่ไหนสึกนะครับผ่านการใช้งานหรือผ่านการสัมผัสบ่อยๆนะครับคราบขาวๆเขาอาจจะสึก ก่อนลงไปนะครับหรือเจือจางลงไปนะครับแต่ต้องมีให้เห็นนะครับเพื่อนๆคราบตรงนี้ต้องมีให้เห็นนะครับ ถ้าไม่มีนะครับเพื่อนๆก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับเพื่อนๆแต่ปกติแล้วถ้า เป็นพระ นะครับหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับที่เป็นยุคต้นๆนะครับเพื่อนๆเขาจะมีคราบแบบนี้จับทุกองค์นะครับที่ผมเจอเจอมานะครับ เห็นไหมครับจะมีคราบแบบนี้แล้วมีลักษณะ เป็นตะปุ่มตะป่ำเรียบบ้างไม่เรียบบ้างนะครับบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าก็มีประมาณแค่นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะตะแคงนะ ด้านข้างนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ นี่ด้านข้างนะครับ พระขุดสระเล็กนะครับเนื้อชิน หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับให้สังเกตนะครับ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มีคราบขาวๆจับ ทั่วองค์เลยนะครับ หนาบ้างบางบ้างนะครับ ตามกาลเวลาสร้างสรรค์คราบขาวๆนี้ต้องมีนะครับ ถ้าเราไปเจอเนื้อชินของหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วต้องมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับ จะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังบ้างนะครับ เพื่อนๆว่าจะสวยสดงดงามอย่างไร ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติ ด้านหน้าเป็นอย่างไร ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ พระ เห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติ เนื้อ ซึ่งสังเกตได้ง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอ พระขุดสระเล็กนะครับ เนื้อชิน ของหลวงปู่เผือก ท่านจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ จะต้องมีคราบสีขาวๆจับปกคลุม ตลอดองค์เลยนะครับ เนื้อเก่านะครับ เป็นธรรมชาติ หนาบ้างบางบ้างนะครับ แต่ละจุดไม่เสมอกัน เนี่ยนะครับ ความเป็นธรรมชาติด้านหลัง ก็จะสวยสดงดงามประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ให้จดจำไว้ให้ดีเลยนะครับ ว่า พุทธลักษณะหรือรูปลักษณ์ของ องค์พระจะมีลักษณะเป็นแบบใดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ จดจำให้ดีนะครับ พระรุ่นนี้ ตรง ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ให้เพื่อนๆมองนะครับ เห็นไหมครับ มีสภาพเช่นเดียวกับด้านหลังนะครับ พระหลวงปู่เผือกนะครับ ปัจจุบันนะครับ เป็นที่นิยมของประชาชนทั่วๆไปนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ และพบเจอได้น้อยมากนะครับ พระเนื้อชินตะกั่วนะครับ หรือบางคนเรียกว่าชินเงินนะครับ ชินตะกั่ว ผสมดีบุกอะครับ บางคนก็เรียกชินตะกั่วนะครับ บางคนก็เรียกว่าชินผสมดีบุกนะครับ แต่พระหลวงปู่เผือก เขาจะมีการสร้างนะครับ สร้างด้วยกันไหลเนื้อนะครับ และจะมีเนื้อชิน นะครับ ปัจจุบันเขาจะเรียกกันเนื้อชินนะครับ จะมีการจัดสร้างนะครับ แต่พบเจอได้น้อยมากกว่าพระที่เป็นเนื้อผงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับ พระหลวงปู่เผือกที่ไหนนะครับ พระหลวงปู่เผือกนะครับ เป็นพระ ที่มีพุทธคุณสูงนะครับ เพื่อนๆมีมานานแล้วนะครับ ประชาชนทั่วๆไปรู้จักดีนะครับ พระหลวงปู่เผือกมีพระพุทธคุณสูงนะครับ เป็นที่นิยม แสวงหาของประชาชนโดยทั่วๆไปกันมานานแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอพระหลวงปู่เผือกที่ไหนนะครับ ที่เป็นเนื้อชิน ก็ให้เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ความเป็นธรรมชาติและความสมบูรณ์ขององค์พระ รูปแบบนะครับ ของวงแขนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ที่จะสังเกต ว่าเป็นพระหลวงปู่เผือกทันยุคหรือไม่นะครับ เพื่อนๆ ก็สุดท้ายนี้ ถ้าเพื่อนๆไปเจอพระหลวงปู่เผือกที่ไหนนะครับ ก็ลองเอาข้อมูล หรือรายละเอียดต่างๆที่ผมได้บอกไปนะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบเพิ่มเติม แล้วท่านจะได้พระดีพระแท้มาครอบครอง สุดท้ายต้องขอสวัสดีครับ